มาใส่ มาใส่อืม อ๋อเอาผมขึ้นให้เก่งมาก อ่ะ ได้ไหม อะไรอ่ะ
ป๊าป๊าหม่ำลูก
แตงกวาเหรอ เนี่ย เอาป๊าป๊ามั่ม อืม เอาป๊าป๊าให้วีจิ วีจิให้ป๊าป๊าเหรอ เอาป๊าป๊ามั่มป๊าป๊ามั่มป๊าป๊ามั่มแล้วไง อืม วีจิมั่มด้วย
ระวังหน้านะ
ไปฮะ นี่ไง ไม้เท้าต่อ อือหือ อ่ะควง ควง ควง หืม อ่ะ เร็วตะละละตะตึงตะตึงตะตึงตะละละตะตึงตะตึงตะตึงอ่ะให้อาปา อ่ะป๊าป๊าให้วีจิค่ะ อ่ะตะละละตะตึงตะตึงตะตึงตะละละตะตึงให้ป๊าทำไมอ่ะ ฮะ
ให้ป๊าทำ
อ่ะ ป๊าป๊าทำไม่เป็นวีจิทำอ่ะ หืม อ่ะวีจิถือไว้ วีจิมาตรงนี้มาให้คุณย่าป้อนเร็วมาตรงนี้ มาตรงนี้เร็ว เร็วอ่ะป้อนตรงนี้ก็ได้อ่ะอ้ำ อ้ำ
กินน้ำหน่อย
อ่ะ